สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์พระมหากษัตริย์ โดยเป็นโอรสนอกเศวตฉัตรในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เมื่อครั้งพระองค์ยังทรงพระยศเป็นเจ้าพระยาจักรีกับนางงุด บุตรสาวของนายผลและนางลา ชาวนาแห่งเมืองกำแพงเพชร โดยมีประวัติความเป็นมาดังต่อไปนี้ ครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พระเจ้าอังวะแห่งประเทศพม่า ยกกองทัพเข้ามาประชิดประเทศไทย ตีหัวเมืองโท ตรี จัตวา ไล่รุกเข้ามาชิดทุกทิศทุกทาง ทั้งทางบกและทางน้ำ ตีเมืองใต้ เมืองเหนือ และเมืองตะวันตก เว้นแต่เมืองทางตะวันออก ที่พม่าไม่เข้าตี บรรดาหัวเมืองเหล่านั้นไม่อาจต่อสู้พม่าได้ ต่างทิ้งบ้านเมืองหลบหนีเอาตัวรอดไปอยู่กันคนละทิศละทาง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตอนนั้นเป็นพระยาตากสิน เจ้าเมืองกำแพงเพชร ไม่ได้อยู่ดูแลรักษาเมือง เพราะมีราชการไปรับยศชั้นสัญญบัตร คือได้เลื่อนเป็นพระยาวชิรปราการ พอได้ทราบข่าวพม่าเข้ามาโจมตีถึงเมืองกรุงศรีอยุธยาแล้ว จึงรีบกลับมาคุมพลรบเข้าต่อสู้กับพม่าอย่างเข้มแข็ง แต่ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่า จึงถูกพม่าล้อมอยู่ ในคราวนั้นกองทัพพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ถึงสามปี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าได้นำปืนใหญ่เข้าระดมยิงกรุงศรีอยุธยา ทำให้พระนครได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก บ้านเมืองในตอนนั้นอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างที่สุด โดยที่กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาก็ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เลย พระเจ้าตากสินมหาราช ยศในขณะนั้นคือพระยาวชิรปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชร เห็นบ้านเมืองคับขันอย่างนั้น จึงตัดสินใจคุมพลรบ ห้าพัน คน ออกต้านพม่าอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถรับมือกับพม่าได้ เมื่อเห็นว่าคงไม่สามารถต้านพม่าได้ไหวแน่ ชะตากรุงคงขาดเป็นแน่แล้ว จึงพาพลรบเหล่านั้น ตีฝ่าวงล้อมไปทางทิศตะวันออก ข้ามไปทางพระเนียนคล้องช้าง เดินทางเข้าเขตเมืองนครนายก แล้วข้ามฟากไปตีเอาเมืองจันทบุรี ได้รับชัยชนะต่อเมืองจันทบุรีแล้ว จึงหยุดพักตั้งมั่นบำรุงพลในที่นั้น ตระเตรียมพาหนะ เสบียงอาหาร อาวุธยุทโธภัณฑ์ไว้พร้อมสรรพ แล้วตั้งตัวเป็นเจ้า ครองเมืองจันทบุรี ชาวเมืองนิยมเรียกกันว่า พระเจ้าตากสิน หรือพระยาตากสิน ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ได้ยกทัพเข้าบุกทะลวงกองทัพพม่า ตั้งแต่เมืองใต้ฝ่ายตะวันตกแล้ววกเข้าตีพม่าที่ตั้งคอยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาจนพม่าแตกพ่ายสู้ไม่ได้ถอยไปอยู่ทางหัวเมืองฝ่ายเหนือ พระเจ้าตากสินสามารถยึดกรุงเก่ากลับคืนมาได้ แล้วทรงนำขบวนทัพลอยเรือมาตั้งเมืองใหม่ที่ตำบลเนินมะกอกเหนือคลองบางกอกใหญ่ ใต้คลองคูวัดระฆังโคสิตาราม ทรงขนานนามเมืองใหม่นี้ว่าเมืองกรุงธนบุรี มีพระนามาภิไธยว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี หลวงยกกระบัดแห่งเมืองราชบุรีซึ่งออกไปตั้งบ้านเรือนครอบครองสมบัติอยู่ที่บ้านอัมพวา แขวงเมืองสมุทรสงคราม พอทราบข่าวพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีจึงได้เข้ามาถวายตัวพร้อมกับภรรยาน้องและบุตรรับราชการอยู่กับพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงแต่งตั้งให้หลวงยกกระบัดเป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวาถือศักดินา หนึ่งพันหกร้อย ไร่ จึงตั้งคฤหาสน์อยู่เหนือพระราชวังหลวงใต้วัดบางหลักใหญ่ หรือวัดระฆังโคสิตารามในปัจจุบัน ในการต่อมาหลวงยกกระบัดที่พระราชวรินทร์ได้กระทำงานเพื่อประเทศชาติประกอบคุณงามความดีเหลือประมาณ จึงได้พระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระเจ้าจักรีในโอกาสต่อมา ปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด อาแซวุนกี้ แม่ทัพพม่าวัย เจ็ดสิบสอง ปี เป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ ในพระเจ้ามังระกุงอังวะแห่งประเทศพม่า ได้รับราชโองการจากพระเจ้าอังวะ ให้เป็นแม่ทัพยกทัพมาตีถึงด่านเมืองตาก เจ้าพระยาจักรีก็จะทัพออกรุกรบกับกองทัพอาแซวุนกี้ รบกันไปรบกันมาหลายครั้งหลายคราว ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะล่วงวันและเวลามาช้านาน จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เป็นปีที่แปดในรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี ทางฝ่ายอาแซวุนกี้เห็นศึกยืดเยื้อก็ได้ท้อใจ เริ่มระอิดระอาไม่อยากรบต่อ อีกทั้งทางเมืองพม่าก็ชักจะวุ่นวายขึ้น ทั้งเสบียงอาหารก็บกพร่องจวนเจียนไม่พอจ่าย จึงคิดเพทุบายถามบรรดาทหารไทยว่า ใครเป็นแม่ทัพใหญ่บัญชาการ ทางฝ่ายทหารไทยจึงบอกว่าพระเจ้าจักรีเป็นแม่ทัพ อาเซวุนกี้จึงประกาศหย่าทัพและขอดูตัวแม่ทัพไทย ทางด้านพระยาจักรีก็สั่งสงบศึกชั่วคราวและจัดขบวนยืนทัพเสด็จ ได้แต่งตัวอย่างจอมโยธาเต็มที่ ขี่ม้าสีแดงเหน็บกระบี่กั้นกรดล้อมล้วนแต่เป็นสิ่งของที่ได้รับพระราชทานมาทั้งนั้น เวลานั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จทอดพระเนตรอยู่ในค่ายนั้นด้วย ได้ทอดพระเนตรเห็นกิริยาท่าทางสุภาพองอาจแล้วท่วงทีรูปโฉมของพระเจ้าจักรีเมื่อแต่งตัวออกยืนทัพรับอาแซวุนกี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระเกษมสันต์โสมนัสปราโมทถึงกับออกพระโอษฐ์รับสั่งชมว่า เจ้าพระยาจักรีงามสมเป็นเจ้าพระยากษัตริย์ศึกจริงๆจากรับสั่งนี้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงเป็นนามที่แม่ทัพนายกองและพลทหารทั้งปวงพากันนิยมเรียกว่าเจ้าพระยากษัตริย์ศึก ฝ่ายกองทัพพม่าก็พลอยเรียกว่าเจ้าพระยากษัตริย์ศึกด้วย ตลอดไปจนถึงทางราชการฝ่ายพม่า โดยมีจดหมายเหตุในพงศาวดารพม่าว่า เจ้าพระยากษัตริย์ศึกแห่งแม่ทัพฝ่ายไทย ได้รบกับอาแซวุนกี้แม่ทัพพม่าที่เมืองพระพิษณุโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ครั้งเมื่อทอดพระเนตรชมเชยแล้ว ก็ได้ยาตรากระบวนออกยืนม้าอยู่หน้าพลเสนาณสนามหน้าค่ายทั้งสองฝ่าย ทางอเซวุนกี้นั้นก็ไม่ด้อยไปกว่า จัดแจงแต่งตัวเต็มที่อย่างจอมโยธา ออกยืนอยู่หน้ากระบวนทหารณกองสนามหน้าค่ายทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกัน เมื่ออเซวุกี้ได้เห็นและเจรจาชมเชย พูดจาประเปรยตามตำราพิชัยสงครามแล้วก็นัดรบต่อไป ในใจอเซวุกี้นั้นคิดจะลาทัพ ถอยกลับกรุงอังวะมากกว่าจะคิดแข็งใจรบเอาเมืองพิษณุโลก ในที่สุดก็ตัดสินใจถอยทัพกลับกรุงอังวะ โดยออกทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ทำเสมือนหนึ่งว่าจะไปชิงเอาเมืองกำแพงเพชร ทำให้แม่ทัพฝ่ายไทยต้องแบ่งทหารออกเป็นหลายกอง คอยติดตามตี้กองทัพพม่า ทางด้านสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อเห็นศึกเมืองพิษณุโลกสงบลงจึงเสด็จกลับกรุงธนบุรี พระยาจักรีเมื่อทรงเสด็จแล้วจึงจัดกองทัพออกสกัดติดตามจับพม่า ตีรุกหลัง กองทัพพม่าแตกซ่านเซนไปเป็นหลายทัพ จับได้รีพลช้างม้าเป็นจำนวนมาก เจ้าพระยาจักรีเองก็ยกทัพหนุนตีติดตามไปด้วย จนถึงเมืองกำแพงเพชร แล้วจัดการพิทักษ์รักษาเมืองด้วยกวดขันโดยตัวท่านจะขี่ม้าออกไปตรวจตรากองทัพต่างๆด้วยพระองค์เอง เพราะการเอาใจใส่ต่อราชการนี้เอง ทำให้กองทัพพม่าไม่อาจหาญ ชิงเอาเมืองเหนือได้ ต้องส่งออกไปทางด่านชั้นนอก พ้นเขตแดนสยามกองทัพไทยก็ไม่ละเว้นเหมือนกันไล่จับทหารพม่าล้าหลังได้เป็นจำนวนมากแล้วนำมาเป็นกำลังราชการไว้ใช้ในแผ่นดิน ทัพอแซวุนกี้ล่าทัพไปจนพ้นเขตแดนสยามในคราวนี้ตามกำหนดมีว่าเดือนเจ็ดปีมะแมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ครั้งเจ้าพระยาจักรีได้ตั้งทัพอยู่ณเมืองกำแพงเพชรเช้าวันหนึ่งได้ออกราดตระเวนตรวจกองทัพทั้งปวงเพื่อบัญชาการ แล้วชักม้าวดลัดเพื่อตัดทาง ม้าก็เลยพาท่านฝ่าดงพงพีมายังบ้านปลายนาใต้เมืองกำแพงเพชร ขณะนั้นเป็นเวลาเย็นจึงหยุดพักเห็นโรงนาโรงหนึ่งอยู่ปลายทุ่งนา เจ้าพระยาจักรีแม่ทัพจึงได้ชักม้าเข้าไปที่โรงนา โรงนานั้นมีหญิงสาวเพียงคนเดียวเดินออกมาจากกระท่อม ด้วยความกระหายน้ำเจ้าพระยาจักรีจึงออกปากขอกินน้ำกับแม่นาง นางนั้นก็จัดแจงเอาขันตักน้ำไปในหม้อกลั่นแล้วก็เด็ดดอกบัวหลวงในหนองน้ำข้างโรงนามาสามดอก เด็ดเอาเกสรบัวโปรยลงไปในขันน้ำนั้นจนเต็มแล้วนำไปให้ท่าน ฝ่ายเจ้าพระยาจักรีรีบรับเอามาเป่าเกสรเพื่อดื่มน้ำ แม้จะกระหายน้ำสักเพียงใดก็ต้องค่อยๆดื่มด้วยเกรงจะดื่มเกสรบัวไปด้วย เมื่อดื่มหมดแล้วเจ้าพระยาจักรีจึงถามนางนั้นว่า เรากระหายน้ำมากอุตส่าห์มาขอน้ำเจ้ากิน เหตุไฉนจึงแกล้งเราเอาเกสรบัวโปรยลงในน้ำ น้ำของเจ้าลำบากนักเจ้าแกล้งเราเล่นหรือ นางนั้นจึงได้บอกไปว่า ดิฉันจะแกล้งท่านนั้นก็หาไม่ ที่ดิฉันเอาเกสรบัวโปรยลงในขันนั้นให้เต็มเพราะดิฉันเห็นว่าท่านตากแดดตากลมเหนื่อยเพราะกระหายน้ำจัด ก็เพื่อไม่ให้ท่านสำลักน้ำสะอึกน้ำ และการจุกแน่นแก่ท่านผู้ดื่มน้ำของดิฉัน ถ้าท่านไม่มีอันตรายในการดื่มน้ำแล้วน้ำจะได้ทำประโยชน์แก้กระหายแก่ท่าน ดิฉันก็จะพลอยได้ประโยชน์เพราะให้น้ำแก่ท่าน ท่านสมปรารถนาแล้วก็จะเป็นบุญแก่ดิฉัน เหตุนี้แหละดิฉันจึงโปรยเกสรบัวลงในน้ำนี้ เจ้าพระยาจักรี แม่ทัพได้ฟังคำตอบจากนางอย่างไพเราะอ่อนหวาน อีกทั้งถ้อยคำที่กล่าวมานั้นก็พอฟัง จึงลงจากหลังม้าแล้วถามว่า เจ้าเป็นสาวเต็มเนื้อแล้ว มีใครมาหมายมั่นผูกสมัครรักใครบ้างหรือยัง นางจึงตอบว่า ไม่เห็นมีใครมารักใคร่หมายมั่นดิฉัน และดิฉันก็ยังไม่ได้บอกแก่ใครเลยว่าดิฉันเป็นสาวแล้ว มัวแต่หลบหัวซ่อนตัวเพราะบ้านเมืองวุ่นวายสับสน จนเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีใครเห็นว่าดิฉันเป็นสาว เจ้าพระยาจักรีจึงว่า ถ้ากระนั้นเราเองเป็นผู้ได้มาเห็นเจ้าเป็นสาวก่อนคนอื่น ฉะนั้นเจ้าต้องยอมตกลงเป็นคู่รักของเรา และเราจะเป็นคู่ร่วมรักของเจ้าสืบไป เจ้าจะพร้อมใจยินยอมเป็นคู่รักของเราโดยสุจริตหรือว่าประการใด นางสาวนั้นจึงตอบว่าการที่จะมาเป็นคู่ครองของดิฉันนั้น ก็เป็นพระเดชพระคุณยิ่งแล้ว แต่ถ้าว่าการจะมีผัว มีเมียกันตามประเพณีนั้น ดิฉันไม่ทราบเรื่อง จะว่าประการใดแก่ท่านก็ไม่มีอะไรจะว่า เรื่องการผัวการเมียนั้นต้องเจรจากับผู้ใหญ่จึงจะทราบการ ท่านเจ้าคุณแม่ทัพจึงถามไปว่า ผู้ใหญ่ของเจ้าไปไหนกัน นางจึงตอบว่า ไปรดน้ำถั่ว จวนจะกลับแล้ว ฝ่ายแม่ทัพก็ทำท่าขยับเดินเข้าไปหานาง นางจึงวิ่งไปแอบที่หลังโรง ท่านจึงชะงักเท้าไว้นั่งเฝ้าโรง คอยท่าบิดามารดาของนางสาวต่อไป จนเกือบตะวันตกดิน ทางฝ่ายตาผลยายลากลับมาถึงนาเจ้าพระยาจักรีก็ยกมือไหว้ ตายายก็ก้มตัวลงไหว้ตอบ ท่านเจ้าพระยาจักรีก็ก้มตัวลงไหว้ให้ต่ำไปอีก ตายายก็หมอบลงไปไหว้อีก ท่านเจ้าพระยาจักรีก็หมอบไหว้อยู่อย่างนั้น ฝ่ายยายลาแกเป็นคนปากเร็วนึกขันและประหลาดใจ แกจึงเปิดปากถามไปว่า นี่ท่านเป็นขุนนางมาแต่บางน้ำบางกอก ไฉนจึงมากราบไหว้ข้าซึ่งเป็นชาวบ้านนอกเป็นคนยากคนจนด้วยล่ะ ท่านจะหมอบไหว้ข้าทำไม เจ้าพระยาจักรีแม่ทัพใหญ่จึงตอบว่า ฉันเห็นบุตรสาวท่านแล้วก็พอใจ จึงยอมตัวมาอ่อนน้อมเป็นลูกเขยท่าน จากนั้นพญาจักรีก็ได้เล่าถึงการที่มาขอน้ำกิน และนางได้เอาเกสรลอยลงจึงได้ตอบว่า นางได้ตอบด้วยถ้อยคำที่น่าฟังน่านับถือ จึงทำให้เกิดความรักความปรารถนาขึ้น และตั้งใจจะเลี้ยงดูจริงๆจึงต้องทนอยู่คอยท่าเพื่อแสดงความเคารพและขอเป็นเขย ขอให้พ่อแม่มีเมตตากรุณาเห็นแก่ไมตรีที่ได้มาอ่อนน้อมพูดจาโดยเต็มใจจริงๆ ไม่ได้มีแยบยลอุบายใดๆยายและตาแกร้องขึ้นด้วยความตกใจว่า โอ้ยตายจริง ข้าเจ้าเป็นคนยากจนข้นแค้นและต่ำสัก ทั้งผ้าผ่อนที่หลับนอนก็เหม็นสาบ ทั้งเครื่องเย่ามาเรือนก็ขัดขวาง ทั้งถ้วยชามรามไหที่ดีงามก็ไม่มี ชิบหายป่นปี้ตั้งแต่ครั้งบ้านเมืองเกิดยุงนุงนางหลายครั้งหลายคราวมา และตัวนางหนูเล่าก็ไม่เป็นภาษา ทั้งจริตกิริยาก็ยังป่าเถื่อนไม่เหมือนชาวใต้ จะใฝ่สูงเกินศักดิ์เกินสมควร ไม่ละกระมังพ่อคุณ แม่ทัพจึงว่า ข้อนั้นพ่อแม่อย่ามีความวิตกกลัวอะไรเลย ข้อสำคัญก็คือ แม่พ่อยกให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่ฉันเด็ดขาดแล้ว ต่อไปข้างหน้าที่ของฉันฝ่ายเดียวตามที่แม่พ่อยกขึ้นเป็นปรารมนั้นเป็นธุระของฉันหมดทุกอย่าง ขอแต่ว่าอย่าเกี่ยงงอนขัดขวางฉันเลย ยายลาตาผล ขอทุเราถามเจ้าตัวว่ามันจะอยากมีผัวหรืออย่างไรไม่ทราบ แล้วก็ออกไปพูดจากับลูกสาว กระซิบกระซาบอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็กลับมา แล้วนั่งลงถามว่า ในเวลานี้ ท่านก็มาแต่ตัวกับม้าตัวหนึ่ง ถ้าหากว่าดิฉันทั้งสองจะพร้อมใจยกอิงดลูกสาวของฉันให้เป็นเมียท่าน ท่านจะจัดการประการใดแก่ดิฉันเพื่อเป็นมงคล จงว่าให้ดิฉันฟังก่อนเถิด เจ้าคุณแม่ทัพจึงถอดแหวนออกจากนิ้วแล้วบอกว่า แหวนวงนี้มีราคาสูง ถ้าว่าท่านบิดามารดายินยอมพร้อมใจกัน ยกแม่งุดให้เป็นเมียเป็นศิษย์แก่ฉันแล้ว ฉันจะยกแหวนวงนี้ตีราคาทำสัญญาไว้เป็นสินถ่ายยี่สิบช่าง คิดเป็นทุนเป็นค่าทองของมั่นขันหมากผ้าไหมอยู่ในยี่สิบช่าง ทั้งค่าเครื่องเหย้าเครื่องเรือน เบี้ยเลี้ยงค่าเลี้ยงดู ค่าเครื่องเซ่นวัดตั๊กแตนเสร็จในราคายี่สิบช่างด้วยแหวนวงนี้ สองตายายได้ฟังก็ดีใจ ยินยอมพร้อมใจยกลูกสาวให้ตามปรารถนา เจ้าคุณแม่ทัพก็จัดแจงยืมพานปากกระจับทองเหลืองมา แล้วเขียนสัญญาถ่ายแหวนนั้นแล้วเอาใบตองรองก้นพานแล้ววางแหวนที่ว่านั้นลงบนใบตองรองในพาน เชิญเข้าไปคุกเข่าส่งให้ตายายตายายก็ให้ศีลให้พรต่างๆ จากนั้นก็จัดแจงหุงหาอาหารต้อนรับขับสู้ อาบน้ำพักผ่อนกินอาหารเรียบร้อยแล้วทั้งตายายและภรรยาจักรี ส่วนนางสาวงุดคนสวยนั้น ให้กินข้าวภายหลัง เมื่อรับประทานอาหารแล้ว ต่างคนต่างนั่งสนทนากัน เมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม จึงพาลูกสาวออกมารดน้ำรดท่าเสกเป่า แล้วก็ส่งตัวมอบหมายฝากฝังกันตามธรรมเนียมของชาวเมืองกำแพงเพชรซึ่งเคยทำพิธีกันมาแต่การก่อน เจ้าพญาจักรีรีบรับตัวแล้วก็หลับนอนอยู่ด้วยกันกับนางงุดในกระท่อมโรงนาจนรุ่งสาง ตื่นขึ้นอาบน้ำแล้วจึงลาตายายขึ้นม้าไปบัญชาการยังกองทัพ พอเวลาค่ำก็นำเงินยี่สิบช่างมาสู่โรงบ้านปลายนา ถ่ายแหวนคืนสัญญาแล้วก็หลับนอน เช้ากลับค่ำไปหาเป็นเช่นนี้อยู่นานวัน แม่ทัพในกองอื่นจะล่วงรู้และร่ำลือให้อื้อฉาวก็หาไม่เพราะต่างเข้าใจกันว่าเจ้าพระยาจักรีไปตรวจการดูแลบัญชาการกองทัพต่างๆ เจ้าพระยาจักรีได้ปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมาเป็นเวลาเดือนเศษ แม้บุตรชายของเจ้าพระยาจักรีเองในขณะนั้นก็หาได้ระแคะระคายเรื่องนี้ไม่ ฝ่ายนางงุดเมื่อได้เสียกับพระยาจักรีแล้ว ก็เริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆนับตั้งแต่นั้นมาพระยาจักรีก็เพียงแต่ไปมาหาสู่ถามข่าวคราวสุขทุกข์เท่านั้น ประจวบกับมีท้องตราให้เจ้าพระยาจักรียกทัพกลับ ท่านจึงต้องยกพลกลับ ก่อนกลับนั้นท่านได้ไปสั่งร่ำลานางงุด แล้วท่านก็คุมกองทัพกลับกรุงธนบุรี เมื่อนางงุดได้แต่งงานกับเจ้าพระยาจักรีแม่ทัพปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด แล้วก็ตั้งครรภ์ เมื่อครรภ์ยังอ่อนๆอยู่นั้น นางงุดได้หารือพ่อแม่ว่าจะคิดทำการค้าขึ้นล่องเมืองเหนือกับกรุงธนบุรี